สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทักทายจากชิคาโกรัฐอิลลินอยส์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD MOM WOW ช่องที่เราจะคุยกันเรื่องวีซ่า Travel Lifestyle ในอเมริกา และในคลิปนี้พี่มดจะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคนที่เป็นโรบินฮูดในรัฐแคลิฟอร์เนีย ณ ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะสมัครรับเงินช่วยเหลือจากรัฐได้แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมีผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ และในคลิปนี้เราจะมาคุยรายละเอียดกันค่ะว่าคุณจะรับเงินได้ที่ไหนได้เท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย Governor เกวิน นิวซัมได้ออกมาแถลงข่าวว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือโรบินฮูดในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งโรบินฮูดในรัฐแคลิฟอร์เนียมีอยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าคน คือมากกว่า สอง ล้านคน เป็นบุคคลที่อยู่อย่างผิดกฎหมาย แต่ว่าจ่ายภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วมีความเดือดร้อนจากผลกระทบของไอ้โควิด สิบเก้า แต่ว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางหรือว่า ไอ้ stimulus checks ที่คนอื่นๆได้ แต่คนกลุ่มนี้ไม่ได้ ทางนี้ทางนี้เนี่ยผู้ว่าการรัฐเกวินเนี่ยนะคะ เขาก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในจุดนี้ เพราะว่าโรบินฮูดเนี่ยนะคะ ในกลุ่มนี้ในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะคะ เขาจ่ายภาษีเนี่ยเป็นมูลค่าสูงมากนะคะ ประมาณจากจากที่ไปดู Data มาเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ย สองจุดห้า พันล้านเหรียญนะคะทุกคน ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็โรบินฮูดกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่ช่วยเรียกว่าขับเคลื่อนเศรษฐกิจในรัฐแคลิฟอร์เนีย ช่วยทำให้รัฐแคลิฟอร์เนียแบบว่าเติบโตอ่ะเขาช่วยจ่ายภาษีแล้วภาษีที่เขาจ่ายเนี่ยมันเอามาพัฒนาสาธารณูปโภคทุกสิ่งทุกอย่างภายในรัฐแคลิฟอร์เนียแม้แต่กระทั่งเรียกว่าเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจว่าอย่างนั้นดีกว่า แต่ว่าคนกลุ่มนี้ได้รับความเดือดร้อน แต่เขาไม่ได้รับความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นทางผู้ว่าการรัฐเนี่ยก็เลยได้ประสานงานร่วมมือกับเรียกว่าทางภาคเอกชนด้วย รวมไปถึงเขาเรียกว่าองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรก็คือหรือที่เราจะเรียกว่า non-profit organization เนี่ยนะคะ ก็คือเงินนี้ได้มาอย่างไร เงินนี้เนี่ยได้มาจาก การที่เป็นเงินจากทางภาครัฐเนี่ย โดยประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็ได้เงินอีกก้อนหนึ่งมาจากภาคเอกชนเนี่ยนะคะ ได้ประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ที่จะเอามาช่วยในกลุ่มคนที่เป็นโรบินฮูดนี้นะคะ เวลาที่พี่มดพูดถึงโรบินฮูดนะคะ ในคลิปนี้ในคนกลุ่มนี้ละกัน พี่มดหมายถึงใครบ้าง ก็คือโรบินฮูดนะ ในที่นี้พี่มดจะ หมายรวมถึงกลุ่มคนแรกนะคะ ที่หลบหนีเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมาย แล้วก็กลุ่มคนที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นโรบินฮูดที่เข้ามาอย่างเข้าเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่เสร็จแล้ว overstay หรือโดดวีซ่าทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ผิดกฎหมายโดยไม่มีสถานะทาง immigration นะคะ และเนาะก็คืออ่า ก็คือจะมีคนทุกประเทศแหละรวมทั้งคนไทยด้วย แต่คนไทยเราเนี่ยโดยมากแล้วจะจัดอยู่ในในกลุ่มที่สองนี้มากกว่านะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะขออนุญาตรวมไปถึงคนที่เข้ามาในวีซ่า เจ วัน หรือว่า Work and Travel เสร็จแล้ว เขาเรียกว่าวีซ่าทำงานหมดอายุ แล้วก็ไม่สาไม่สามารถต่ออายุได้เนื่องแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับเมืองไทยได้ หรือว่าคุณมีเหตุผลที่คุณจะไม่กลับอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดละนะ แล้วก็เลยมีผลกระทบจากไอ้โควิดเนี่ยนะ ก็คือจะจัดรวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงวีซ่านักเรียนที่จะขาดอายุไปหรือบางคนเนี่ย กำลังทำไอ้ โอ พี ที แล้วเสร็จแล้วไอ้บริษัทที่ที่คุณทำงานอยู่อะไรเนี่ยนะคะไม่เขาไม่สามารถที่จะต่อวีซ่าคุณได้ แล้ววีซ่าคุณขาดลงหมดลง ไม่ว่าด้วยความที่เขาเรียกว่าโดยไม่ตั้งใจอ่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ ก็ไม่ว่าคุณจะโดดวีซ่าด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่คุณก็จะจัดรวมอยู่ในกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าตอนนี้ไม่มีสถานะทาง immigration นะคะพี่มดก็ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าเป็นโรบินฮูดนะเข้าเรื่องค่ะ เงินที่คุณจะได้รับเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็จะได้หนึ่งคนห้าร้อยเหรียญจ่ายเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นถ้าบ้านคุณมีคนหลายคนหรือว่ามีมากกว่าสองคนสามคนขึ้นไปเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน เหรียญสูงสุดต่อหนึ่งครัวเรือนหรือ household นะคะสมัครรับเงินได้เมื่อไหร่ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะวันจันทร์ที่สิบแปดพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบเนี่ยนะคะเปิดรับสมัครแล้วยาวไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะหรือจนกว่าฟันก้อนนี้เงินก้อนนี้จะหมดไปก็แล้วแต่ว่าอะไรมันจะมาถึงก่อนกัน แล้วในการที่จะสมัครรับเงิน ก้อนนี้เนี่ยนะคะ เป็นลักษณะ first come first serve นะ ก็คือสมัครก่อนมีสิทธิ์ได้รับเงินก่อนนะคะ ถ้าเงินหมดแล้วมันก็หมดเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นรีบๆไปสมัครนะคะ สมัครได้ที่ไหน สมัครได้ที่องค์กร non-profit organization สิบสอง แห่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะแปะรายชื่อรายละเอียดแปะลิงก์เอาไว้ให้คำบรรยายใต้ภาพ แล้วก็ภายในคอมเมนต์นะคะ กดลงไปดูนะคะ ไอตัวสามเหลี่ยมนะคะคำบรรยายใต้ภาพ พี่มดจะแปะลิงก์รายชื่อสถานที่ที่คุณจะไปสมัครรับเงินช่วยเหลือได้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เป็นแค่ สิบสอง แห่งเท่านั้นนะคะ non-profit organization ถ้าเกิดว่ามีองค์กรอื่นหรือมีคนอื่นมาบอกว่าจะทำให้สมัครให้ที่นอกเหนือจากรายชื่อ สิบสอง รายชื่อนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะเว็บไซต์เอาไว้คุณเข้าไปเช็คเข้าไปดูได้อะโดยที่การสมัครเนี่ยเขาก็จะแบ่งตาม พื้นที่แบ่งตามเขตก็คือเป็น region หรือเป็น county ที่คุณอยู่นะคะ ก็ดู address ของตัวเองแล้วก็ไปสมัครให้ถูกที่อ่ะเขาจะแบ่งแยก area แบ่งแยกเขตเอาไว้นะคะ สมบัติของผู้สมัครมีอะไรบ้าง หนึ่ง คุณจะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ สอง คุณจะต้องไม่มีสถานะ ทาง immigration หรือเรียกว่า ไม่ได้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละค่ะ แล้วอย่างที่สามคุณไม่มีเบอร์ social number หรือ social security number นะคะ แล้วก็คุณไม่คุณไม่มีคุณสมบัติในการ รับเงิน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญภายใต้ CARES Act ที่ที่คนอื่นเขาได้การ stimulus check นะคะ คือคุณไม่ได้อันนั้นนะคะ แล้วคุณก็เลยมีคุณสมบัติที่ที่จะได้รับเงินอันนี้ แล้วก็ข้อสี่เนี่ยก็คือคุณจะต้องเป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบโดยตรงได้รับความเดือดร้อน ชีวิตลำบากยากเย็นจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ อันนี้คุณจะต้องมี เอกสารหลักฐานไปโชว์เขาแหละนะโรบินฮูดหลายท่านที่อาจจะมีความข้องใจกังวลใจสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง Public Charge นะคะ ว่าการรับเงินช่วยเหลือจากรัฐครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คุณไปตกอยู่ภายใต้กฎหมาย Public Charge หรือเปล่า อันนี้จะบอกว่าไม่เกี่ยวกันนะคะ มันเป็นคนละเรื่องแล้วก็รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเป็นรัฐแรกและเป็นรัฐเดียวตอนนี้ที่ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือให้เงินช่วยเหลือกับโรบินฮูดนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ย ในกฎหมาย Immigration เนี่ยนะคะเขาก็ยังไม่ได้ระบุออกมาชัดเจนเกี่ยวกับ เรื่องสวัสดิการที่รัฐช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะมีผลอันนี้เนี่ยพี่มดไปฟังทนายแทมมี่ได้บอกมานะคะทนายแทมมี่ก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้พี่มดไปฟังมาแล้วก็อยากจะเอามาแชร์ณจุดนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สำหรับโรบินฮูดท่านที่มี Social Security Number อยู่แล้วแล้วคุณได้รับเงิน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญไปแล้วเงินคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินก้อนนี้นะคะไม่ต้องไปสมัครค่ะนะเพราะว่ามันจะเป็นการรับเงินซับซ้อนก็ปล่อยให้คนที่เขาไม่ได้รับเงินช่วยเหลือก็คือคนคนที่ใช้ ทิน number ในการเสียภาษีเนี่ยนะคะคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือไอ้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะนะคะเขาก็จะได้มาสมัครอันนี้นะคะจะได้มีเงินเหลือให้เขาอะนะคะก็ช่วยๆกันไปแบ่งๆกันไปนะคะโรบินฮูดท่านที่ไม่ได้จ่ายภาษีนะคะแล้วต้องการจะสมัครรับเงินอันนี้ณตอนนี้เนี่ยพี่มดไม่รู้พี่มดไม่แน่ใจว่าคุณทำได้หรือเปล่าคือมันน่าจะทำได้นะแต่ว่าถ้าอยากจะชัวร์ๆจริงๆเนี่ยคุณลองสมัครเข้าไปแล้วก็ติดต่อสอบถามกับ องค์กรไม่แสวงหากำไรสิบสองแห่งเนี้ยแต่ว่าคุณต้องไปดูก่อนนะว่าที่อยู่ที่บ้านคุณน่ะ อ่ามันตกอยู่ในเขตไหนจะได้ไปสมัครให้ถูกเขตนะคะก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ข้อมูลข่าวสารที่อยากจะแชร์ให้กับโรบินฮูดในรัฐแคลิฟอร์เนีย ให้ทราบทั่วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์สถานที่สมัครเอาไว้ให้นะคะพอดีว่าไปเจอเขาเรียกว่าไปเจอข้อมูลที่ในเพจ Facebook Page ของทนายแทมมี่ท่านได้แชร์เอาไว้ท่านได้เขียนสรุปเอาไว้ให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์ list รายชื่อตรงนี้นะคะจะได้เข้าไปดูไปหาง่ายๆสำหรับคนไทยนะคะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายคนนะคะที่ตกอยู่ในความเดือดร้อนแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือจากรัฐนะคะต้องการรับเงินสวัสดิการอันนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่า รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นเป็นรัฐเดียวและเป็นรัฐแรกที่ออกมาช่วยเหลือโรบินฮูดนะก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นรัฐ sanctuary state ก็คือเหมือนเป็นรัฐที่ให้ความให้ความช่วยเหลือกับบุคคลต่างด้าวที่ไม่มีสถานะทาง immigration ก็ หวังว่าทุกคนจะรีบๆไปสมัครนะคะเพราะว่าเงินมันอาจจะหมดเร็วมากเพราะว่ามีโรบินฮูดที่อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมากกว่าสองล้านคนแล้วเขาก็เชื่อว่า โปรแกรมเนี้ยไอ้เงินทุนอันนี้นะเงินก้อนนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยเหลือโรบินฮูดแบบได้เป็นแสนห้าคนอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปสมัครกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยพี่มดก็เอาข้อมูลมาฝากเท่านี้ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิด แล้วก็ hang in there นะคะ เราจะ get through this ไปด้วยกันนะคะ รักษาสุขภาพรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์พี่มดด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันแล้วก็กด subscribe จะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ บ๊ายบาย วันนี้ฝนตกฟ้ามืดครึ้มมากเลยนะลูกนะ
Uh-huh.
เนี่ยอากาศน่านอนมากเลยลูก ไอหัวฟูทำไงดีอะต้องไปตัดผมแล้วเนี่ย ฮะ ต้องไปตัดผมมาร้านตัดผมก็ปิด
Haircut.
<laughs> Haircut mommy cut ได้ปะ
When I haircut.
I don't know when you gonna get haircut.